ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสกล้วยด่างเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะใครที่เลี้ยงไว้นะคะใครที่ปลูกไว้เนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะเหมือนอย่างพี่คนนี้แหละค่ะเพราะว่าพี่คนนี้นะคะเขาซื้อต้นกล้วยด่างมาปลูกค่ะเพื่อที่จะขายหน่อแล้วก็เอามาเลี้ยงครอบครัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ารักต้นกล้วยด่างต้นนี้นะคะยิ่งกว่าเมียซะอีกค่ะเป็นเพราะอะไรไปฟังค่ะ
ครับ ทำไมอ่ะ
ผู้สื่อข่าว True4U ของเรานะคะได้รับแจ้งจากชาวบ้านนาใต้นะคะว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยค่ะรักต้นกล้วยยิ่งกว่าเมียเขาซะอีกค่ะพี่แบงค์มีการประคบประหงมแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
โดยผู้สื่อข่าวของเราค่ะเดินทางไปหาข้อเท็จจริงเลยนะคะที่บ้านหลังนี้ค่ะ172ค่ะหมู่ 6 บ้านนาใต้อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็ไปพบกับคุณพี่สุวัฒน์อุปรายนะคะเจ้าของกล้วยด่างพันลายพรางทหารจำนวน2ต้นค่ะก็มีการพูดคุยกับคุณพี่นะคะโดยเขาบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองนะมีอาชีพขุดต้นไม้ขายอยู่แล้วนะคะก็ได้มีการซื้อกล้วยด่างเนี่ยมาเพื่อขยายพันธุ์ขายค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเขาบอกว่ากำลังเป็นกระแสที่ฮิตฮอตอยู่ในตอนนี้เลยแล้วก็มีราคาตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนเข้าไปแล้วอ่ะกล้วยด่างอะค่ะส่วนกล้วยด่างลายพรางทหาร2ต้นนี้นะคะตนเองเนี่ยได้มีการซื้อมาจากกลุ่มคนปลูกกล้วยด่างโดยซื้อมา2ต้นต้นหนึ่งสูง
ครับ โอ้โห
1.50 เมตรนะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่งเนี่ยสูง2เมตรแบบนี้เลยอ่ะคุณผู้ชม
ครับ อ๋อ
ซึ่งใบด่างนะคะจะออกเป็นสีแดงเลือดหมูแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ ส่วนคนที่บอกว่าอุ๊ยรักแล้วก็หวงเนี่ยยิ่งกว่าเมียซะอีกเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าก็เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกระแสกล้วยด่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็มีข่าวว่ากล้วยด่างเนี่ยโดนขโมยอยู่บ่อยๆค่ะ
เออ
ตนเองก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเลยนะคะก็เลยนำมาใส่กระถางเพื่อวางขายแบบนี้ค่ะแล้วก็ในตอนเย็นนะคะก็จะเก็บเข้าบ้านป้องกันขโมยเพื่อไม่ให้เป็นที่เตะตาของขโมยไง
ครับ
เพราะว่าถ้าวางไว้ข้างนอกบ้านเนี่ยก็อาจจะมีคนมาลักไปหรือเปล่าช่วงนี้ก็เลยต้องดูแลกันเป็นพิเศษค่ะ
ครับโอ้โหนี่
รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่ หลอกฉันเมื่อไรจะเชื่อใจจำไว้เธอ
รักยิ่งกว่าเมีย
ถูกต้องนะคะ
นะฮะตอนนี้เมียไม่สนใจละสนใจกล้วยด่างอย่างเดียวนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ